ดวงชะตาฟื้นคืนชีพ ดวงเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ได้แก่เพื่อนๆที่เกิดในราศีกันย์ครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกันย์ทุกท่านทุกคนเลยนะครับ ใครที่อยากทำวอลเปเปอร์สวยๆแบบนี้ สามารถติดต่อเข้ามาได้ ท่านจะได้วอลเปเปอร์ฤกษ์เปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง 199 บาท จากปกติ 599 บาทครับ ดวงชะตาคนเกิดราศีกันย์ปีพ.ศ. 2567 นะครับ เรียกได้ว่าดวงชะตาของท่านเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะพ้นเคราะห์พ้นภัยนะครับ ก็ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยตอน ต้นปีถึง 30 เมษายนนะครับ จะยังอยู่ในภพมรณะของท่านนะครับ เรียกได้ว่าเป็นดวงที่ท่านอาจจะต้องอดทนรอคอยความสำเร็จไปก่อนนะครับ อยู่ให้เป็น เย็นให้พอรอให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าท่านอยู่ไม่เป็นเย็นไม่พอรอไม่ได้เนี่ยยิ่งพยายามเนี่ยท่านจะยิ่งเหนื่อยมากนะครับ บางครั้งเนี่ยเราต้อง รู้จังหวะชีวิต รู้จังหวะของดวงดาว รู้จังหวะของเวลาของเรานะครับ เพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ดังนั้นในช่วงต้นปี 67 นะครับ ให้พยายามนะครับ ศึกษาหาความรู้นะครับ พยายามไหว้พระสวดมนต์ทำความดี และที่สำคัญเนี่ยวันที่ 1 มกราคมถึง 30 เมษายนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ต้องสั่งสมบุญบารมีนะครับ พอหลัง 30 เมษายนปี 67 นะครับ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับ เข้าสู่ภพสุภะของคนที่เกิดราศีกันย์ สุภะคืออะไร สุภะคือการประสบความสำเร็จ โด่งดัง มีชื่อเสียงนะครับ ถือว่าอยู่ในภพที่ดีมากๆนะครับสำหรับคนที่เกิดในราศีกันย์นะ คนที่เกิดราศีกันย์เนี่ยหลัง 30 เมษายน ถ้าถามเรื่องเรียนก็มีเกณฑ์สูงนะครับที่จะเรียนจบนะครับ มีเกณฑ์ที่จะสอบติด สอบได้คะแนนดี มีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปเรียนต่อในต่างประเทศหรือต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะครับ ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาหลัง 30 เมษายนปี 67 ของคนที่เกิดราศีกันย์คือดีมากนะครับ แต่ 1 มกราคมถึง 30 เมษายนเนี่ยท่านก็ต้องพยายามอ่านหนังสือ พยายามหาความรู้ พยายามหาเพื่อนไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อนที่ดีจะช่วยสนับสนุนดวงชะตาให้กับท่านได้เป็นอย่างดีนะครับ ดังนั้นเพื่อนๆคนไหนนะที่เกิดในราศีกันย์นะครับ ควรหาเพื่อนที่เป็นกัลยาณมิตรเอาไว้นะครับ หาเพื่อนที่ตั้งใจเรียนช่วยกันติวช่วยกันเรียนนะครับสำคัญมากๆนะครับ 1 มกราคมถึง 30 เมษายนเนี่ยเพราะว่าบางทีเนี่ยดวงชะตาตอนนั้นเรายังไม่เข้าที่เข้าทางเราก็ต้องพึ่งเพื่อนไปก่อนนะครับ ช่วยกันติวช่วยกันเรียนช่วยกัน หาความรู้นะครับพอหลัง30 เมษาเนี่ยเอาเลยลุยได้เต็มที่นะครับมีโอกาสสอบติดสอบผ่านหรือใครที่จะไปสอบแข่งขันสอบชิงทุนสอบเข้าทำงานก็มีเกณฑ์ที่จะสอบได้นะครับขอแค่หลัง30 เมษายนเนี่ย ท่านอดทนให้ได้นะครับท่านอยู่ให้เป็นท่านเย็นให้พอท่านรอให้ได้มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างสูงเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เกิดราศีกันย์นะครับเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยแม้จะเดินได้ตำแหน่งราชาโชคเนี่ยแต่อยู่ในราศีที่อาจจะไม่ค่อยถูกกับดวงของท่านสักเท่าไหร่นะครับก็เรียกได้ว่าครูบาอาจารย์เนี่ย พฤหัสเป็น8แก่ลัคนาเนี่ยถือว่าไม่ค่อยโอเคนักนะครับก็ต้องอดทนรอคอยนะครับจึงจะดีนะครับจึงจะผ่านพ้นไปได้นะครับก็เป็นช่วงเวลาที่เก็บหาความรู้ประสบการณ์ลองทำอะไรเพื่อเป็นประสบการณ์เท่านั้นนะครับหลัง30 เมษาลุยให้เต็มที่ลุยให้สุดนะครับไปให้สุดนะดังนั้นเนี่ยบางช่วงของชีวิตเนี่ยเราก็ต้องอดทนพยายามไปนะครับก็หลัง30 เมษาสิ่งร้ายๆจะคลี่คลายกลายเป็นดีมากขึ้นนะครับก็มันทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิเอาไว้แล้วจะโชคดีกับตัวของท่านเองนะครับในเรื่องของพระราหูเล็งรักนะครับแต่พระราหูเนี่ยยังอยู่นะครับพระราหูยังอยู่นะครับมีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ต้องบอกให้ท่านระมัดระวังเรื่องที่ดีก่อนนะครับเรื่องที่ดีเนี่ยคือ ใครที่เกิดราศีกันย์ที่ทำออนไลน์นะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งดีๆมีโอกาสที่จะได้ เจอสิ่งใหม่ๆนะครับแต่ท่านก็ต้องพัฒนาคอนเทนต์ของท่านท่านก็ต้องพัฒนาความรู้ความสามารถทักษะวิชาชีพของท่านให้ดีนะครับเพราะว่าทุกวันนี้การแข่งขันด้านคอนเทนต์สูงมากๆนะครับอย่าปล่อยผ่านไปเด็ดขาดนะครับสำคัญนะเรื่องคอนเทนต์เนี่ยพัฒนาคอนเทนต์เรื่องเดียวจบนะครับคนเกิดราศีกันย์เนี่ยคือเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วแต่ต้องพลิกแพลงนิดนึงนะครับต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไขแล้วจะดีนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เกิดราศีกันย์นะครับในเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ถูกไม่ควรท่านอย่าเข้าไปยุ่งในช่วงเวลา1ปีครึ่งนะครับนับตั้งแต่วันที่17ตุลาที่ผ่านมาอย่าเข้าไปยุ่งอะไรไม่ดีนะครับเลี่ยงได้เลี่ยงหลีกได้หลีกนะครับการที่บางทีเนี่ย คือผมเชื่อว่าบางคนที่ดูคลิปนี้อาจจะ มีเพื่อนหรือมีสังคมหรือบางคนอาจจะยังเด็กนะครับเพื่อนชวนให้ลองอะไรที่ไม่ดีอย่าคิดไปริลองนะครับอย่าคิดไปยุ่งเกี่ยวนะครับเพราะมันแก้ไขปัญหาหลังจากนั้นจะยากขึ้นนะครับ เอกสารสัญญาจะเซ็นอะไรต้องระมัดระวังนะครับนับจากวันที่17ตุลาไป1ปีครึ่งนะครับปี67เนี่ยจะทำอะไรต้องระมัดระวังให้ดีนะครับในเรื่องของแฟนคนโสดเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเจอใครอะไรยังไงเนี่ยถามอายุก่อนนะฮะเรื่องสำคัญเลยนะถามอายุก่อนนะครับ <laughs> เรื่องใหญ่เลยนะเรื่องนี้แล้วก็จะจีบใครจะพูดคุยกับใครเนี่ยพยายามคุยแบบเรียบๆพยายามอย่าคุยสองแง่สองง่ามนะครับสำคัญนะสำหรับคนที่คนยังโสดนะครับคนโสดเนี่ยเรื่องให้เตือนมีไม่ค่อยเยอะแต่คนที่มีแฟนแล้วนะครับมีเรื่องให้เตือนพอสมควรเลยเรื่องแรกครับอย่าใจร้อนนะครับแฟนเราเนี่ยกว่าจะคบกันกว่าจะแต่งงานกันความรักมันกว่าจะเกิดมันยากนะครับคู่รักดีๆคนรักดีๆเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยโอ้โหมหาศาลนะครับยากสุดๆอย่าให้อารมณ์ชั่ววูบแค่ช่วงเวลาไม่กี่วินาทีทำให้พังนะครับสำคัญนะใครที่แต่งงานมีบุตรแล้วยิ่งต้องระวังใหญ่เลยนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ คู่ครองหุ้นส่วนคือเรื่องที่ท่านต้องโปรดระวังนะครับแล้วก็พยายามอย่าคิดนอกลู่นอกทางเด็ดขาดนะครับดาวเดินอย่างนี้เนี่ยไม่ดีเลยนะครับในเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศของท่านและความสำเร็จของท่านท่านต้องศึกษาหาความรู้ให้เยอะๆนะครับสำคัญมากนะดาวมฤตยูอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าท่านพยายามอย่าเสียเวลาไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะครับดาวพระเสาร์ลงเรือนอรินะครับให้ระวังเรื่องหนึ่งนะครับเกี่ยวกับกระดูกเกี่ยวกับข้อเข่าข้อเท้านะครับจะเดินทางท่องเที่ยวหรือไปไหนมาไหนท่านต้องระวังตัวนะครับต้องเซฟร่างกายตัวเองนิดนึงนะแล้วจะดีกับตัวท่านเองนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่เกิดราศีกันย์นะครับดาวพฤหัสบดีหลัง30 เมษายนเดินไปเนี่ยก็ดวงฟื้นระดับหนึ่งแล้วนะครับขอแค่ท่านประคับประคองตนให้ได้ก็เพียงพอแล้วนะครับโอเคก็ก่อนจะจากกันไปนะครับหากเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจนะครับเหรียญเก่านะครับเก็บไว้นะครับเป็นสิริมงคลนะครับเก็บติดตัวติดกระเป๋าสตางค์ไว้นะครับเป็นเหรียญโสรสกับเหรียญอัฐนะครับสมัยรัชกาลที่5เพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอเคก็คลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับหวังว่าเพื่อนๆที่เกิดราศีกันย์เนี่ยจะประสบความสำเร็จกันในปีนี้นะปี 67 นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วก็คลิปถัดไปนะครับก็มีคาถานิดนึงที่จะให้นะครับปีนี้ให้สวดนะโม3จบสวดเมกามุ5จบแล้วก็กรวดน้ำลงดินอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับแล้วก็ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้เพื่อนๆที่ยังไม่มีแนวทางนะครับสวัสดีครับ